Ke koperasi membawa harapan, setiap hari menabur jasa. Walau bersara dari jabatan, nama tuan tetap berharga. จากวันแรกพบกันในโกปราซี เสียงยิ้มดีงดงามยังตรึงจิต แม้วันนี้ถึงเวลาต้องลาจากมิตร แต่ไมตรีที่มีนั้นยังอยู่ตลอดกาล Ke koperasi bersama rakan, berbincang kerja dengan harmoni. Persaraan bukanlah perpisahan. Semoga sentiasa dirahmati Ilahi. โกปราซีเป็นพยานแห่งความเพียร หลายปีเฝ้าเวียนทุ่มเทไม่ถอยหนี ถึงวันเกษียณที่ต้องสิ้นสุดหน้าที่ แต่ความดีที่ท่านสร้างส่องสว่างตลอดไป นายแวอาแซ แวหามะ ผู้จัดการใหญ่สหกรณ์ หนึ่งในผู้นำสำคัญที่มีบทบาทในการขับเคลื่อนสหกรณ์อิสลามปัตตานีจำกัด โดยเข้ามามีบทบาทในการปรับปรุงและพัฒนางานในแต่ละสาขาให้มีความคล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และเป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการสหกรณ์มาอย่างยาวนาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ผมนายแวอาแซแวหามะเป็นพนักงานของสหกรณ์คนหนึ่งนะฮะโดยได้ปฏิบัติหน้าที่ในสหกรณ์มาตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2531 ช่วงแรกเนี่ยผมได้รับปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานบัญชี ได้ปฏิบัติงานมาประมาณ 7 ปี ก็ได้รับความไว้วางใจจากคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์จัดตั้งให้ผมเป็นผู้จัดการของสหกรณ์ในปี 2537 หลังจากที่ผมได้รับอามานะห์ให้ปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งผู้จัดการ 4 ปี ในเรื่องของสหกรณ์ก็จะมีการตั้งสาขาของสหกรณ์เพิ่มขึ้น โดยจะมีสาขาปาลัดสาขาโคโค แล้วก็สาขายาลาในช่วงแรกนะรวมเป็น 4 สาขา ฉะนั้นทางสหกรณ์เองก็ได้มีการปรับโครงสร้างในการบริหารจัดการเพื่อดูแลสาขาที่เกิดขึ้น โครงสร้างที่ได้ปรับโครงสร้างมาเนี่ยก็จะมีในเรื่องของผู้ที่จะดูแลเนี่ยก็จะมีผู้จัดการใหญ่ เพราะฉะนั้นณตรงนี้เนี่ยทางคณะกรรมการดำเนินการสหกรณ์เนี่ยก็ได้มอบอามานะห์อีกอย่างหนึ่งให้ผม ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการใหญ่มาตั้งแต่ปี 2540 มาจนถึงปัจจุบัน โดยรวมระยะเวลาทั้งหมดที่ผมได้ปฏิบัติงานกับสหกรณ์เนี่ยตั้งแต่ผมปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานบัญชีจนถึงปัจจุบันเนี่ยรวมทั้งหมด 37 ปีกับ 10 เดือน จริงๆผมอยู่กับสหกรณ์เนี่ยมาถึงเกือบ 38 ปีนะใจเนี่ยก็ใจรักกับสหกรณ์เพราะนั้นผมอยากให้สหกรณ์เนี่ย ได้เจริญเติบโต ได้พัฒนาขึ้น เพื่อมุ่งสู่ให้กับสมาชิกและเพื่อสังคมต่อไปนะจุดมุ่งหมายจะเป็นลักษณะอย่างนั้นครับ
Terima kasih wahai pengurus, jasamu harum di sanubari. Petani saksi tekad membara, mendaulat ekonomi umat. Selamat bersara, moga diberkati, setiap langkah diredai Ilahi. Walau ukhuwah terpisah raga, semangatmu tetap kami jaga.
Kamu membawa sinar harapan, menyusun strategi, membina impian.
Amanah dipikul tanpa jemu, mendidik kami dengan ilmu. Kini tiba waktu berehat, meninggalkan kenangan yang paling berkah.
Doa kami mengiringi langkahmu,
moga bahagia di sisi yang satu. Terima kasih wahai pengurus, jasamu harum di sanubari. Petani saksi tekad membara, mendaulat ekonomi umat.
Sejahtera.
Jangan selamat Pengurus kami yang amat berjasa. Semoga syurga menjadi
นายแวอาแซ แวหามะ ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและความสามารถในการบริหารจัดการสหกรณ์อิสลามปัตตานี จำกัด โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของสมาชิกและชุมชนให้ดียิ่งขึ้น ผ่านการทำงานอย่างเต็มที่และตั้งใจเสมอมา